สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามากินยำขนมจีนค่ะ ขนมจีนจะยำเหมือนยำวุ้นเส้นนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้า หมูยอ ถั่วฝักยาว อร่อย ที่หลังยำแบบไม่ใส่น้ำปลาร้าดีกว่าอร่อย มากินด้วยกันค่ะ มะเขือเทศ มีประโยชน์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามากินยำขนมจีนค่ะ ขนมจีนจะยำเหมือนยำวุ้นเส้นนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามากินยำขนมจีนค่ะ ขนมจีนจะยำเหมือนยำวุ้นเส้นนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้า อร่อยแบบไม่ปรุงอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย มะเขือเทศ มีประโยชน์ น้ำลายไหล เรามากินกันเลยค่ะ หมูยออร่อยค่ะ ไม่มีแป้ง ที่หลังยำแบบไม่ใส่น้ำปลาร้าดีกว่าอร่อย หมูยอ ที่หลังยำแบบไม่ใส่น้ำปลาร้าดีกว่าอร่อย ที่หลังยำแบบไม่ใส่น้ำปลาร้าดีกว่าอร่อย ถั่วฝักยาว อร่อย อร่อยพูดถูกพูดผิด มีหน่อไม้ด้วย น้ำลายไหล เรามากินกันเลยค่ะ ถั่วฝักยาว อร่อย หมูยอ เผื่อพ่อบ้านอยากกินเนาะก็เลยไม่ใส่น้ำปลาร้าค่ะ อร่อยมากเพื่อนๆเราจะใส่ ถั่วฝักยาว อร่อย หมูยอ หมูยออร่อยค่ะไม่มีแป้ง เผื่อพ่อบ้านอยากกินเนาะก็เลยไม่ใส่น้ำปลาร้าค่ะ อร่อยมากเพื่อนๆเราจะใส่ มีหน่อไม้ด้วย ที่หลังยำแบบไม่ใส่น้ำปลาร้าดีกว่าอร่อย หมูยออร่อยค่ะไม่มีแป้ง อร่อยแบบไม่ปรุงอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย มะเขือเทศ มีประโยชน์ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามากินยำขนมจีนค่ะ ขนมจีนจะยำเหมือนยำวุ้นเส้นนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้า มีหน่อไม้ด้วย อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ หมูยอใส่มะเขือเทศใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ ใส่ หน่อไม้ คือเราอยากกินอะไรเราก็ใส่แบบนั้นนะคะ มากินด้วยกันค่ะ หมูยออร่อยค่ะ ไม่มีแป้ง มากินด้วยกันค่ะ หมูยออร่อยค่ะ ไม่มีแป้ง ที่หลังยำแบบไม่ใส่น้ำปลาร้าดีกว่าอร่อย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เผื่อพ่อบ้านอยากกินเนาะก็เลยไม่ใส่น้ำปลาร้าค่ะ อร่อยมากเพื่อนๆ เราจะใส่ ยำถูกใจมาก ถั่วฝักยาว